ใครเอ่ย นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่คนเดียวเหงาเหงาหงอยหงอย พี่น้อง ไป ไปกินข้าว หิวข้าวแล้ว นางงามดื่มกันแล้ว ไปกินข้าว หิวข้าวแล้วพี่น้องจ๋า ไป บรรยากาศเลิศเลิศ นี่กำลังดื่ม นั่งดื่มนั่งกิน นางงามถอด Take out your mask สิคะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นางงามอยู่ทะเลเบลเยียมนะจ๊ะ นี่ตึกเบลเยียม ไป Let's go, it's open. นางงามจะตามนางงามไป นางงามจะไปที่ร้าน ไม่ใช่อะไรนะ เนี่ยพี่น้องจ๋า บรรยากาศสวยๆ ไป ชื่ออะไรนี่ โพลิโพลิเหรอวิม โพลิโพลิ ไป Let's go ค่ะ This way ค่ะ ก็ให้ใส่หน้ากาก ไปเลย Let's go have a seat นะคะ เราต้องใส่หน้ากากนะคะ คนขา ล้างมือก่อนนะคะ ไป มี yes อุ้ย มีเสียงเพลง ปิดก่อน ไปหาที่นั่งก่อน มีที่นั่งหรือเปล่า Over there มีที่นั่ง There. ว้าว บรรยากาศทุกคน แล้ว we go order in the bar ไป over there. Yes, we can sit anywhere. We go look in the bar. Order first ไปนะ เขากิน เขามีคนกินนั่นด้วยนะ ให้นางงามรอออเดอร์ก่อนนะ บรรยากาศเลิศเลิศ นี่กำลังดื่ม นั่งดื่มนั่งกิน นางงามถอด Take out your mask สิคะ เลิศค่ะพี่น้อง นี่ติดทะเลเลยจ้ะ ทะเลก็ที่เบลเยียมก็มีต้นปาล์มด้วยนะจ๊ะ พี่น้อง นางงามไปหาเครื่องดื่มดีกว่า นี่เขาดื่ม โอ้ ลูกหมาด้วย เครื่องดื่มแชงกงแชงเกีย ไปออเดอร์นะคะ มีเสียงเพลงด้วย มีโคลาซีโร่ ดื่มแล้ว แล้วก็คนขายก็เลิศๆ นะทุกคนนะ เราต้องใส่หน้ากากนะทุกคนนะ เนี่ย วิวก็ดีดี ถึงแล้วนะคะ What you drink?
Aperol Spritz.
Aperol Spritz นะคะ Cheers. โอ้ย บ่โฆษณาให้เขาดอก มา ข้อยก็สิดื่มนี่แหละ ดื่มแก้วเดียวเมาทั้งคืนนะทุกคน อ่ะ Cheers.
สวัสดีครับ
นี่ครับ วันนี้อยู่ที่ทะเลเบลเยียมนะจ๊ะ นี่บรรยากาศทะเล บรรยากาศสวยๆ พี่น้องจ๋า เห็นไหม ชิมซิ อร่อยไหม
Nice.
5 ยูโรเหรอวิม
Something like this.
5 บาท 5 4 20 200 ไม่ต้องคิดเป็นเงินไทย
I think even
Because net is 10 ยูโร
Yes.
ทั้งสองแก้ว สองดื่ม 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศ
A little bit bitter, you wanna try?
นี่คือบรรยากาศ I eat, I drink and I ปวดหัว ไม่เอา I have headache after I eat, I drink. บรรยากาศพี่น้องจ๋า ว้าว Have palm tree ด้วยอ่ะ ลูก เลิศมากเลยเนาะ
It's good.
มาเด้อพี่น้อง กินแล้วเราจะพากันไปเดินนะ มาดูบรรยากาศกันนะจ๊ะทุกคน สวยๆ เลย Aperitif. สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องจ๋า <laughs> ดื่มอันนี้ทีไรแล้ว I drink every time I drink this นะ วิม I have อะไรอะ ปวดหัวอะ I drink ทีไรแล้ว I ปวดหัวมากๆ ยินดีสู่ทะเลประเทศเบลเยียม ใส่ชุดมาแล่นได้มั้ยนี่ มันเป็นเปรี้ยวๆ เนาะ like a โซดาเนาะ
Yes, but more bitter.
โซดาขมๆ พี่น้องจ๋า มักกินหลายแล้วปวดหัว
It's from Campari.
ความเหมือนกับคัมปารี ไป โอเค ไปพี่น้อง ชิมให้ดูนะจ๊ะเนาะ นางงามดื่มกับอาทิตย์ตกดินนะจ๊ะทุกคน พระอาทิตย์กำลังตกดินอยู่บนหัวนาง
สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อพี่น้อง ไปแล้ว อุ้ย มีอะไรข้างหลังเลยจังเลยอะ อุ้ย นิดนึง ทุกคนดูดิ เขาก็นั่งดื่มกันนะ แล้วก็นั่งดื่มเสร็จแล้วก็มีตัวอะไรมายืนรอตรงเนี้ย รออะไรจ๊ะที่รัก โอ้ย ไปแล้ว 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 <laughs> ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนู่นไง ใครเอ่ย นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่คนเดียวเหงาเหงาหงอยหงอย พี่น้อง ไป ไปกินข้าว หิวข้าวแล้ว นางงามดื่มกันแล้ว ไปกินข้าว หิวข้าวแล้วพี่น้องจ๋า ไป ออกมาแล้ว มา บรรยากาศสวยบ่พี่น้อง ไป ไปกินข้าวกัน กินข้าวไป
Mira mis ojos.